สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับที่ดินนะคะ ติดลำภาชีนะคะ อยู่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นที่ดินนะคะ ด้านท้ายไร่นะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่ด้านท้ายไร่นะคะ ด้านหน้าจะเป็นถนนลาดยางค่ะ กว้าง 100 เมตรนะคะ กว้างประมาณ 100 เมตร เหมาะสำหรับทำลานกางเต็นท์ทำแคมปิ้งนะคะ หรือว่าด้านบนเราสามารถทำร้านกาแฟก็ได้ค่ะ ต้นไม้ใหญ่ สุดที่คือเตียนนะคะ ตรงที่เตียนคือสุดเขตที่ดินนะคะ มีหลักเขตชัดเจนแล้วนะคะ ที่นส.3 กอำเภอสวนผึ้งนะคะ ด้านท้ายนะคะ ติดลำภาชีเลยค่ะ ด้านหน้าที่เห็นถนนรถวิ่งนะคะจะเป็นถนนลาดยางนะคะ มาจากถนนหลัก4เลนนะคะ 1 กิโล มีเพื่อนบ้านด้านข้างนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมนะคะ อยู่ในเขตเทศบาล ทำเลนะคะ สามารถทำบ้านเช่า ร้านกาแฟหรือว่าจัดแคมปิ้งนะคะ ได้หมดเลย